สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของทวีปเอเชีย คุณครูนะคะจะพาทุกคนไปดูนะคะ เกี่ยวกับว่าทวีปเอเชียนะคะ มีทวีปเอ่อมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศอะไรบ้าง ทวีปเอเชียมีกี่ภูมิภาคแล้วก็มีภูเขาอะไรบ้างๆนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยค่ะนักเรียน
เรื่องทวีปเอเชีย สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ถ้าพูดถึงทวีปอย่างที่นักเรียนบางคนทราบกันว่า ทวีปที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นคือทวีปเอเชีย แน่นอนที่สุดครับ เมื่อเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็ต้องมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเช่นกัน วันนี้เราจะไปเรียนรู้ถึงรายละเอียดต่างๆของทวีปเอเชีย ว่ามีอาณาเขตในพื้นที่โลก ภูมิลักษณ์และลักษณะภูมิอากาศ จนไปถึงมีพืชพันธุ์ธรรมชาติอะไรบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามครูปัญญามาเลยครับ ทวีปเอเชีย เป็นทวีปใหญ่ และมีประชากรมากที่สุดในโลก ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือและซีกโลกตะวันออก มีประชากรประมาณ สี่จุดสี่สามเจ็ด พันล้านคน เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทวีปเอเชียมีพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่ร้อยละ แปดจุดเจ็ด ของผิวโลก หรือร้อยละ สามสิบ ของส่วนที่เป็นพื้นดิน อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือ จดมหาสมุทรอาร์กติก ทิศใต้ จดมหาสมุทรอินเดีย ทิศตะวันออก จดมหาสมุทรแปซิฟิก ทิศตะวันตก จดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ติดต่อกับทวีปยุโรป และทวีปแอฟริกา การแบ่งภูมิภาคของทวีปเอเชีย ทวีปเอเชียมีพื้นที่ประมาณ สี่สิบสี่จุดสี่ ล้านตารางกิโลเมตร แบ่งออกเป็น หก ภูมิภาค รวมทั้งสิ้น สี่สิบแปด ประเทศ สำหรับเอเชียเหนือเป็นพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ในทวีปเอเชีย เฉพาะประเทศรัสเซียทางฝั่งเอเชียเท่านั้น ที่สุดของทวีปเอเชีย หนึ่ง จุดเหนือสุดแหลมเชลยุสกิน สอง จุดตะวันออกสุด แหลมเดดโนวา สาม จุดใต้สุด เกาะรอติ สี่ จุดตะวันตกสุด แหลมบาบา ห้า ยอดเขาสูงที่สุด ยอดเขาเอเวอเรสต์ หก ร่องลึกก้นสมุทรลึกที่สุด ร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนา เจ็ด จุดต่ำสุด ทะเลเดดซี แปด จุดหนาวที่สุด เมืองเวียโคยันส์ เก้า ทะเลสาบน้ำเค็มใหญ่ที่สุด ทะเลแคสเปียน สิบ เกาะใหญ่ที่สุด เกาะบอร์เนียว สิบเอ็ด แม่น้ำสายยาวที่สุด แม่น้ำฉางเจียง ภูมิลักษณ์ในเขตที่ลุ่มภาคเหนือ บริเวณเขตที่ลุ่มภาคเหนือ เป็นที่ราบขนาดใหญ่ เรียกว่าที่ราบไซบีเรีย มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน ทำให้เกิดเป็นที่ลุ่มน้ำขัง ในฤดูหนาว น้ำจะกลายเป็นน้ำแข็ง เป็นอุปสรรคต่อระบบคมนาคม และส่งผลให้มีประชากรอาศัยอยู่เบาบาง ภูมิลักษณ์ในเขตภูเขาและที่ราบสูง เขตภูเขาและที่ราบสูง มีพื้นที่กว้างขวาง เต็มไปด้วยเทือกเขาและที่ราบสูง เทือกเขาที่สำคัญได้แก่ เทือกเขาหิมาลัย มีความยาวประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร มียอดเขาที่สูงที่สุดคือยอดเขาเอเวอเรสต์ มีความสูง แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมตร ส่วนที่ราบสูงที่สำคัญ เช่น ที่ราบสูงทิเบต ที่ราบสูงหยุนหนาน ที่ราบสูงอิหร่าน เป็นต้น
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอบรรยายเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของทวีปเอเชียนะคะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะไปศึกษาทั้งอีบุ๊กแล้วก็ใบความรู้แล้วก็สุดท้ายนะคะให้นักเรียนทุกคนไปทำเกี่ยวกับแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะทุกคนต้องตั้งใจเรียนนะบ๊ายบาย